สวัสดีครับ พามาดู Toyota Altis ปี 2004 นะครับ เครื่อง 1.6 เกียร์ออโต้นะครับ เดี๋ยวพาดูรอบนอกก่อนครับ สีสันเดิมบางนะครับ มีซิดๆฝาโปร่งหน้าหลังครับ มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยครับ เป็นรถบ้านแท้นะครับคันนี้ รอบนอกก็ประมาณนี้ ภายในสวยครับ ภายในสวยสะอาดเลย รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ นี่ช่องยางอะไหล่สวยมาก โลโก้โตต้าอยู่ครบครับ ซอกเดิม ซอกประตูก็เดิมนะครับ เดิมทุกต้นครับ อยู่ครบหมดเม็ดอาร์ค คานหน้าเดิมนะครับ ติ๊กเกอร์อยู่ครบหมด ตาโตต้าก็อยู่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ Toyota Altis ปี 2004 นะครับ 1.6 เกียร์ออโต้นะครับ